สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมใน Channel MC Beam by Fahever ทุกๆท่านเลยนะคะ พบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะกับรายการ Wedding 101 with MC Beam by Fahever ค่ะ สำหรับ week นี้นะคะ ก็มาตามสัญญานะคะ ไม่ต้องให้รอกันนานในเรื่องราวของ Lighting the Series episode ที่ 2 นี้นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงน้อง Moving Head กันค่ะ หลายๆคนเนี่ยเคยได้ยินชื่อหรือว่าเคยเห็นชื่อของเขาเนี่ยผ่าน list รายการของการจัดชุดเซตไฟจากทีมไฟต่างๆ แต่บางคนเนี่ยยังไม่รู้ว่าเขาหน้าตาเป็นยังไง แล้วมันตัดออกได้ไหม ทำไมมันต้องใช้หลายตัวจังเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตีแผ่พูดถึงน้องๆเหล่านี้ให้ทุกๆท่านได้ฟังกันเลยค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังคลิปนี้กันนะคะ ฝากให้คุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe channel นี้เป็นกำลังใจให้บีมด้วยนะคะ บีมจะได้ไปสรรหาคอนเทนต์ดีๆที่เป็นประโยชน์กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่กำลังเตรียมงานแต่งมาฝากกันใน channel นี้ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่ 2 แล้วเนอะ เป็น EP ที่ 2 ของ Lighting the Series นะคะ EP ก่อนหน้านี้ค่ะ บีมเคยพูดถึงไฟถือของผู้ช่วยช่างภาพนะคะ ที่แถมมากับแพ็กเกจของช่างภาพส่วนมากเนี่ยนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยเขาก็จะเข้าใจว่าเป็นไฟ follow เนอะ ซึ่งบีมอธิบายไปแล้วนะคะว่ามันต่างกันยังไง ไฟ follow เป็นยังไงนะคะ ใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เนี่ยก็ไม่ต้องตกใจไป ลิงก์อยู่ด้านบนนะคะ กดไปฟังได้เลย รับรองว่าเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมแน่นอนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปฟังเรื่องราวของน้อง Moving Head หรือว่าน้อง Moving Beam กันดีกว่าค่ะ เช่นเดิมนะคะ เรามารู้จักน้อง Moving Head หรือว่าน้อง Moving Beam กันก่อนนะคะ บางคนจะเรียกเขาว่า Moving Beam หรือว่าไฟ Beam นะคะ ชื่อเหมือน Beam เลยนั่นแหละนะคะ ก็ตัวหน้าตาของน้องเขานะคะ จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลย ที่เห็นอยู่ในภาพเนี่ยมีทั้งหมด 8 ตัวด้วยกันนะคะ น้องอยู่บนเสานะคะ เป็นเสาสูง จะสังเกตเห็นว่าสูงมากจนถึงชั้นลอยของโรงแรมเลยนะคะ เสานี้เนี่ยนะคะ จะต้องมาด้วยกัน คือน้องต้องการการติดตั้งในมุมที่ไม่สูงไปเลย ก็อาจจะเป็นมุมที่เตี้ยไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรูปให้ได้เห็นกันทั้ง2แบบเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะนำน้องมาติดตั้งเพิ่มเนี่ย แน่นอนว่าต้องมาพร้อมขาไฟแล้วก็อุปกรณ์ติดตั้งที่แน่นหนานะคะ อย่างในภาพนี้ไม่สามารถจะใช้รวมกับไฟช่างภาพได้นะคะ องศามันต่างกันเยอะมากนะคะ เราเห็นหน้าตาของหลอดเขาแล้วเป็นสีดำๆนะ ในรูปนี้อาจจะยังเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าอดใจไว้แป๊บนึง เดี๋ยวในคลิปนี้เรามีรูปตัวลำโครง โคมของเขาเนี่ยให้เห็นกันชัดๆแน่นอนนะคะ เห็นลำแสงของเขาที่เป็นสีฟ้าๆที่พุ่งออกมานะคะ ลำแสงเนี่ยจริงๆแล้วเวลาถ่ายในสภาพแสงหรือว่าสภาพแวดล้อมที่ต่างกันเนี่ย มันก็จะส่งผลให้ลำแสงสีต่างกันเล็กน้อยนะคะ ในภาพเนี่ยอาจจะเห็นว่าค่อนข้างออกไปทางฟ้าน้ำเงินนิดนึง แต่ว่าตาเห็นจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราเห็นของจริงหน้างานเนี่ยอาจจะไม่ได้ฟ้าขนาดนี้นะคะ แต่ว่าเวลาปรับ process มาเนี่ยมันก็จะมีผลนิดนึงให้แสงสีของลำแสงของไฟเนี่ยต่างไป เดี๋ยวเราไปดูอีกภาพนึงนะคะ ที่เป็นภาพที่ เห็นว่าตัวลำแสงถ้าเราถ่ายเฉพาะตัวไฟ moving head หรือ moving beam เนี่ยโดยที่ เบลอไม่เอาตัว โคมเขาเข้ามาในเฟรมด้วยคือเราอยากเห็นแฉกชัดๆแบบนี้เลยเนี่ย ลำแสงจะออกมาหน้าตาประมาณนี้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะจะขึ้นลำแสงแบบนี้ได้จะต้องมาพร้อมอุปกรณ์ที่ใช้งานคู่กันถึงจะเกิดผลนั่นคือ smoke นั่นเองนะคะก็จะเป็นเอฟเฟกต์อีกรูปแบบหนึ่ง smoke ก็คือควันนั่นแหละค่ะจะเห็นว่าในภาพเนี่ย จะมีเป็นเหมือนฝ้าๆควันๆนิดนึงนะคะควันนี้จะต้องยิงในรูปแบบระยะเวลาแล้วก็ปริมาณที่เหมาะสมนะคะเพื่อให้ลำแสงนี้มันเกิดแสงคมๆชัดๆสวยๆแบบนี้นะคะแล้วก็อยู่ที่ระยะอยู่ที่ช่วงเลนส์ที่ช่างภาพใช้ด้วยนะคะแล้วก็ระยะของการติดตั้งด้วยนะคะเราจะเห็นว่า4มุมนี้นะคะ จะอยู่ในระนาบที่ต่างกันไปนะคะน้องวางอยู่ในระนาบที่ต่างกันแบบนี้ค่ะ นี่คือภาพงานเดียวกันนะคะก็จะเห็นว่านะคะมีตัวน้องโคมเนี่ยวางอยู่ที่พื้นนะคะในวงกลมสีเหลืองนี้นะคะน้องจะวางอยู่เตี้ยหน่อยนะคะแล้วก็ตรงวงกลมสีแดงด้านบนที่มีเสาๆอยู่ค่ะก็มีน้องอีก2ตัววางอยู่แต่ว่าบิมไม่ได้วงไว้นะคะมันอยู่ตรงข้างๆเค้กมองเห็นไม่ค่อยชัดเหมือนกันแหละแต่ว่าก็จะพอเห็นอยู่นะว่ามีลำแสงพุ่งออกมาอีก2ลำนะคะซึ่งหน้าตาของเขาเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันจะเป็นมุมที่ถ้าดูแล้วดูจากหน้าตาอุปกรณ์เนี่ยก็จะพอรู้ว่าเขาไม่สามารถหมุนได้อิสระ นะคะคือสามารถขยับได้แต่ว่าขยับได้แต่หัวตามชื่อเขาก็คือ moving head นั่นเองนะคะขยับได้แต่หัวตัวเขาเนี่ยจะขยับไม่ได้นะคะจะขยับได้นิดหน่อยไม่มากนักนะคะแล้วก็บางที่เนี่ยเซลล์โรงแรมเขาบอกว่ามีเจ้าตัว moving head อยู่แล้วแล้วก็สามารถใช้แทนไฟ follow ได้เลยนะคะซึ่งจริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่า มันใช้แทนกันได้ค่ะแต่ว่ามันไม่สามารถใช้แทนกันอย่าง 100% ได้นะคะเพราะว่าหน้าตาอุปกรณ์ก็ต่างกันแล้วนะคะลำแสงที่เขายิงออกมาก็ต่างกันด้วยนะคะจะเห็นว่าถ้าใครได้ดูคลิปของไฟ follow จะเห็นว่าแสงที่พุ่งออกมาจากไฟ follow แรงมาก นะคะแล้วก็เป็นลำแสงใหญ่มากตัวอุปกรณ์ก็ใหญ่กว่ากันมากเลยนอกเหนือไปจากนั้นนะคะเอฟเฟกต์เวลาที่ลำแสงของเขาไปตกกระทบโดนวัตถุก็ให้เอฟเฟกต์ที่ต่างกันด้วยนะคะในวงกลมสีแดงที่บีมวงไว้เนี่ยก็คือตัว moving head เนี่ยค่ะยิงไปโดนผนังห้องข้างๆนะคะเวลายิงไปโดนแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเขาเป็นลายแบบนี้ได้เลยนะคะซึ่ง moving head มันมีหลายรุ่นมากบางที่บางงานบางคนอาจจะเคยเห็นว่าเป็นยิงไปเนี่ยเป็นรูปกามเทพก็มีเป็นโลโก้บ่าวสาวเป็นตัวอักษรย่อเลยก็มีนะคะพอยิงไปเนี่ยมันปรับได้นะคะแล้วก็ยิงไปโดนวัตถุที่ระนาบต่างกันหรือว่าระยะต่างกันก็ให้เอฟเฟกต์ต่างกันด้วยนะคะนี่คือเอฟเฟกต์ของการยิงโดนผนังห้องใกล้ๆใช่ไหมคะภาพถัดไปค่ะภาพนี้เป็นเอฟเฟกต์ของ moving head ตัวเดิมเลยค่ะยิงมาโดนผนังห้องที่ไกลออกไปคือหลังห้องเลยก็จะได้เอฟเฟกต์ที่ขยายใหญ่แบบนี้นะคะก็ความคมก็จะต่างไปก็มีความเบลอเพิ่มขึ้นนิดนึง นะคะ ก็จะเห็นว่าเขาเป็นเอฟเฟกต์ที่ใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายนะคะ เจ้าตัว moving head นี้นะคะ จะเห็นว่าน้องเนี่ยขยับซ้ายขวาได้ เมื่อกี้เนี่ยเรายิงไปหลังห้องแปลว่ามันต้องหันตรงไปเนาะนะ พอถึงเวลาตัดเค้กเนี่ยก็น้องก็ยิงมาทางนี้นะคะ จะเห็นว่ามีทั้งตำแหน่งสูงต่ำอย่างที่บีมบอกนะคะ รูปนี้จะเห็นน้องเป็นสีดำๆใกล้ขึ้นแล้วนะคะ น้องจะติดอยู่ที่พื้น1คู่นะคะ แล้วก็ติดอยู่ที่ด้านบนอีก1คู่นะคะ เป็นเอฟเฟกต์ที่ให้ความแปลกใหม่กับงานแต่งงานได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรูปนี้เนี่ยเราใช้ผู้ช่วยช่างภาพถือไฟช่วยนะคะ เพราะจะเห็นว่าไฟอ่ะมันระยิบระยับมากแล้วมันเป็นเงาค่ะ บางทีมันโดนหน้าบ่าวสาวเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ใช้ไฟถือของช่างภาพเข้ามาช่วยเลยนะคะ หน้าเนี่ยอาจจะมืดๆด่างๆได้นะคะ เดี๋ยวรูปถัดไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราใช้ไฟอย่างไรบ้างนะคะ ตัวสีส้มนี้ค่ะ คือยิงมาจาก moving head นะคะ เป็นลำแสงที่เราเห็นจากหลังห้องเลย เห็นข้างๆไหมคะ ที่เป็นไฟที่แบบไม่ใช่ลำแสงเหมือนกันนะคะ มีอยู่3อันนะคะ งานนี้เราใช้ผู้ช่วย3คนในการถือไฟเพื่อกลบเงาที่มาจาก moving head ที่ระยะแรงขนาดนี้นะคะ เพราะว่า moving head บนเวทีถ้านับตอนนี้นะคะ จากตัวต้นกำเนิดแสงเนี่ยก็จะเห็นว่ามีทั้งหมด6ตัวด้วยกัน นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะใช้อุปกรณ์เพิ่มเติมที่มากขึ้นเพื่อจะกลบเงาที่เกิดจากตัว moving head นั่นเองนะคะ ทีนี้ในภาพนี้เนี่ยจะเห็นว่าแสงสีของเขาค่อนข้างขาวเลยเนาะนะคะ แต่บางงานค่ะอย่างที่บิมบอกไปว่าบางทีเนี่ยด้วยสภาพแสงต่างๆ หรือว่าโทนสีของห้องหรือว่าโทนสีไฟโซนอื่นๆที่เป็นบรรยากาศภายรอบเนี่ย มันจะส่งผลให้ตัว moving head เนี่ยให้ลำแสงที่ต่างกันไปนะคะ อย่างในภาพเนี่ยจะเห็นว่านี่ก็มาจาก moving head เหมือนกันเลยค่ะนะคะ แต่ว่าน้องมีสีที่ค่อนข้างเข้มกว่าเมื่อกี้นี้นะคะ เนื่องจากบริเวณฉากใกล้เคียงของน้องเนี่ยเป็น ตัวสีที่ค่อนข้างจะออกอมส้มอมเหลืองนิดนึง มีความเหลืองค่อนข้างมาก ดังนั้นเวลาปรับ process มาเนี่ยค่ะ ก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของแสงนะคะ แต่ว่าเป็น moving head เหมือนกันเลยนะคะ นอกจากภาพนี้ก็จะเห็นอีกภาพหนึ่งนะคะ ว่า สภาพแสงต่างกันไป โทนสีโทนแสงของงานต่างกันไปเนี่ย เราก็จะเห็นตัว moving เนี่ยต่างกันนิดนึงนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวสีของหลอดเองก็มีผลด้วยนิดหน่อย นะคะ แต่ว่าก็หลักๆแล้วอยู่ที่สภาพแสงโดยรอบ แล้วก็การปรับจูนแสงของช่างภาพมากกว่านะคะ บางทีเวลาบ่าวสาวไปเจอในงานเนี่ยค่ะ อาจจะเห็นว่ามันไม่เห็นมีไฟไหนที่มันสว่างฟ้าน้ำเงินขนาดนี้เลยเวลาเราไปงานเพื่อนนะคะ แต่ทำไมในรูปเพื่อนมันฟ้าจังเลยนะคะ มันก็เกิดจากการปรับแต่งแสงสีนี่แหละ ไม่ได้เกิดจากความใช้แสงสีที่เป็นแบบตัวหลอดฟ้ามาเลย ไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ มันเป็นการปรับแสงนิดๆหน่อยๆของช่างภาพนั่นเอง และเพื่อเป็นการยืนยันนะคะว่าเจ้า moving head เนี่ยมันขยับได้ ถึงแม้ว่าจะตั้งอยู่ที่เดิม แต่มุมของเขาองศาของเขาเนี่ยขยับได้นะคะ บีมก็มีภาพอีกหนึ่งภาพที่เป็นมุมเดียวกันเลยค่ะนะคะถ่ายจากระยะใกล้ๆกันไม่ไกลจากกันมากระยะใกล้กันมากเลยนะคะแต่ว่าช่วงเวลาต่างกันไปภาพนี้เนี่ยจะเป็นการเดินเข้าของบ่าวสาวช่วงก่อนเริ่มพิธีการนะแต่ภาพนี้ค่ะเป็นการ after party ละงานเดิมนะคะถ่ายจากระยะประมาณเดิมเลยนะคะแต่จะเห็นว่าลำแสงของเจ้าตัว moving head เนี่ยอยู่ในองศาที่ต่างไปแล้วนะคะบางตัวหันขึ้นบางตัวหันลงบางตัวหันตรงๆขึ้นเพดานไปเลยนะคะบางตัวหันมาหากล้องนะคะก็จะเห็นว่าเขาสามารถ move ได้นะคะมีการขยับได้ในองศาที่ ค่อนข้างจะ flexible ประมาณนึงแค่ไม่ได้ถึงกับ free form ว่าแบบหันได้แบบรอบทิศทางอย่างใจนึกขนาดนั้นแล้วก็ส่วนมากแล้วการจะหันโปรแกรมแบบนี้ได้เนี่ยก็จะต้องผ่านคนควบคุมนะคะก็จะมีตัว lighting monitor lighting control เป็นแผงควบคุมมาเลยพร้อมกับคนควบคุมนะคะดังนั้นไฟเหล่านี้จะต้องมาพร้อมกับทีมงานคุณภาพที่มีอุปกรณ์ครบครันนะคะไม่ได้เกี่ยวข้องกับช่างภาพนะคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่ก็คือเรื่องราวของเจ้าไฟ moving head หรือว่า moving beam ที่เรียกกันอยู่นะคะสรุปให้ฟังกันอีกทีนึงค่ะเจ้าไฟ moving head เนี่ยบางที่จะถูกเรียกว่าใช้แทนไฟ follow ได้เลยนะคะหรือบางคนเรียก follow เลยค่ะนะคะแต่ว่าถ้าใครดูมาทั้ง2คลิปแล้วทั้ง EP แรกนะคะที่เป็นเรื่องราวของไฟ follow แล้วก็ EP นี้ที่เพิ่งดูจบไปเนี่ยนะคะน่าจะเข้าใจแล้วแหละว่ามันคล้ายกัน แต่ว่ามันไม่สามารถจะทำเหมือนกันได้อย่าง 100% มันไม่มีอะไรแทนกันได้ 100% นะคะจะเห็นในรูปเนี่ยตัวไฟ moving head เนี่ยก็มาพร้อมเสานะคะแล้วก็ให้เอฟเฟกต์ลำแสงแล้วก็ลำแสงตกกระทบที่แตกต่างไปจากไฟ follow จากคลิปใน EP แรกอย่างสิ้นเชิงนะคะดังนั้นหลังจากนี้เชื่อว่าบ่าวสาวที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะจะเลือกใช้ได้เหมาะสมกับความต้องการมากขึ้นวิธีการที่ง่ายที่สุดแนะนำเหมือนเดิมค่ะรูปที่ชอบนะคะสไตล์ที่ชอบภาพที่ชอบ ส่งไปให้ทีมไฟเขาช่วยดูให้ว่าในรูปนี้มันคือไฟอะไรหรือส่งไปให้ช่างภาพเขาช่วยแนะนำก็ได้นะคะหรือว่าจะถามบีมก็ได้นะคะถามมาใน inbox fanpage ก็ได้หรือว่าทิ้งคำถามไว้ที่คอมเมนต์ท้ายคลิปใต้คลิปนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะถ้าบีมตอบได้ว่างปุ๊บจะรีบมาตอบให้ทันทีเลยนะคะเอาล่ะก็เป็นเรื่องราวของ EP ที่2นะคะที่นำมาฝากกันแต่ว่า Lighting the Series ของเรายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะเรายังมี Lighting อีกหลายอย่างที่เราอยากให้บ่าวสาวทราบไว้เป็นข้อมูลบีมอาจจะไม่ได้พูดครบทุกชนิดของไฟนะคะเพราะว่าบีมก็ไม่ใช่ทีมไฟหรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านไฟเนาะเพียงแต่ว่าคลุกคลีกับการถ่ายภาพแล้วก็เจอไฟยอดฮิตที่บ่าวสาวมักจะใช้ในงานแต่งงานเนี่ยมาประมาณนึงแล้วก็อยากให้บ่าวสาวที่ติดตาม channel ของบีมติดตามแฟนเพจของบีมเนี่ยได้เข้าใจเรื่องไฟที่หลายๆคนคุ้นชินเคยเห็นคุ้นตาแล้วก็เลือกใช้ให้ถูกต้องตามความต้องการมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าทุกอย่างบอกตรงๆมันคือค่าใช้จ่ายนะคะถ้าเกิดว่าเราเลือกใช้ได้ถูกต้องตรงตามความต้องการเนี่ยเงินที่เราเสียไป ก็จะคุ้มค่ามากยิ่งขึ้น แล้วก็ได้ภาพถ่ายที่สวยงามอย่างที่เราต้องการจริงๆมากขึ้นด้วยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมใน Channel แล้วก็ในแฟนเพจทุกๆคนเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บีมนะ ก่อนจากกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้นะคะ กด Subscribe ช่องนี้ กด Notification Channel เอาไว้เลยนะคะ คลิปหน้า วีคหน้า มีเรื่องราวของไฟอะไรมาฝากกัน คุณผู้ชมจะได้รับชมรับทราบคอนเทนต์ดีๆก่อนใครเลยค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ฝากติดตาม Lighting The Series EP 3 EP ถัดไปในวีคหน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ